กรรม อันใดฉันได้สร้างทำ พบคนงามใจดำทำให้เรารักทำให้เราพัก ปักใจหวัง รอยยิ้มของเธอพริมพรายตาของเธอชมายให้พี่เพ้อพี่คลั่ง แต่พอใกล้ชิด ขอจุมพิษแก้มปลัง กลับเบือนให้หลังโท จะกลั้นใจตายโลมบังอ่อนแสนจะอ่อนสวง เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวห่วง ห่วงพี่หลงโค ทำให้ เราโง่ รอกระหาย โลมเล้าเว้าวอน นอนกอด โอดของเธออ่อนออดให้พี่รักไม่นาย แต่พี่ขอเพียงน้องอย่าเลียงเอียงอายโทษคนใจร้ายไม่รู้ว่าชายทรมาน โลมบังอ่อนแสนจอนสวง เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวห่วง ห่วงพี่หลงโค ทำให้เราโง่ รอกระหาย โลมเล้าเว้าวอน นอนกอด โอดของเธออ่อนออด ให้พี่รักไม่นาย แต่พี่ขอเพียง น้องอย่าเลียงเอียงอายโทษคนใจร้ายไม่รู้ว่าชายทรมาน10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ